คุณมากค่ะอาจารย์คำถามต่อไปนะคะทำ RF ต้องนอนโรงพยาบาลหรือไม่ อันนี้เหมือนอาจารย์ได้ตอบไปแล้ว
ก็ครับ
ค่ะ
ก็ทวนอีกทีก็ได้ครับก็คือจริงๆแล้วก็
ค่ะ
ก็อาจจะไม่ต้องนอนก็ได้อย่างที่บอกว่าเนื่องจากว่าตอนทำมันเป็นแค่แค่เข็มนะครับเข้าไปที่ที่เส้นประสาทนะครับแล้วก็อาจจะมี
อืม
คุณหมอดมยานะครับให้ยาแก้ปวดให้ยา สลบให้อาจจะไม่ใช่ยาสลบให้ให้หลับไปเลยนะครับแต่ว่าให้ให้ไม่ปวดมากระหว่างทำนะครับให้ไม่เกร็งอะไรอย่างนี้นะครับก็ ก็ การดูอาการที่ ห้องผ่าตัดนะครับหลังจากที่ทำเสร็จแล้วสักชั่วโมงหนึ่งก็เพียงพอแต่ว่า
อ๋อหลังจาก ค่ะ ก็น่าจะเพียง
กรณีที่ คนไข้ อายุเยอะโรคประจำตัวหลายอย่างการจะนอนโรงพยาบาลสักคืนหนึ่งเพื่อดูอาการหลังผ่าไอ้หลังหลังจากทำ RF ก็สามารถทำได้
ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะอ๋อ
ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์ วันนี้นะคะเราก็ได้รับสาระความรู้แล้วก็ น่าสนใจความรู้มากมายจากอาจารย์เลยนะคะ ถ้าหากท่านผู้ชมนะคะ มีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าหากท่านผู้ชมนะคะ อยากจะ มาทำนัดกับอาจารย์นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่โรงพยาบาลสุขุมวิทเลยค่ะ ค่ะ อย่าลืมพบกับสาระความรู้ดีๆจากสุขุมวิทเฮลท์ทอล์กได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ